โอ้ปลาเยอะเลย
ปลาเยอะ
เห็นพี่อาร์มเห็นปลาเยอะไหมโอ้ บรรยากาศดีมากเลย โอ้
โอ้
เห็นไหม
ปลานี่สิ
ปลาทอง
ปลาทองเหรอ
เออปลาทองปลาทองปลาทองเยอะเลยปลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปลาทอง
กี่ตัวนับสิ
กี่ตัว
มุบมับมุบมับมุบมับเลยมุบมับมุบมับโอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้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 มันดิ้นขึ้นมา
เล่นขึ้นมา
มามาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย มาทางนี้
เออมาทางนี้มีเป็ดด้วยเห็นไหม
อ่ะ ดูจะตายดีกว่า มาดูจะตาย มาดูจะตายเลย ดูจะตายเลย ขอมาดูจะตาย ก็ใจ
เห็นเป็ดไหม นี่มาดูทางนี้มาดูทางนี้
มาดูกระต่าย
นี่นี่มาดูทางนี้ นี่นี่นี่กระต่ายอยู่ทางนี้กระต่ายทางนี้
กระต่าย
นี่นี่นี่
มาสอบ
นี่เห็นไหมนี่ เนี่ยเนี่ยนี่นี่
มาดูกันเล
นี่ไงนี่ไงนี่
ย โอ้ โห จากนั้นสิ
เออ
มีตัวด้วย
เห็นไหม อย่ามาดูนี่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 มีอะไรมีเป็ดกาบๆด้วย นั่นนั่นน่ะ
มาดูเยอะได้เลย
นี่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 เห็นไหมเนี่ย ครับออฟออฟ
อ๊อฟ
อืม เดี๋ยวออฟออฟ
ลูกปลากล
อ๋อปลาด้วยมีปลาด้วย
ปลาทองเลย เอ้า ดู มีอะไร สีแดงเหรอ
ใช่
สีแดงเหรอ
ทอแดงมีปลาทอง
ปลาทอง
มาดูตัวใหญ่ๆไหม
มาดูตัวใหญ่ๆ
อืมมาดูปลาตัวใหญ่ๆ เนี่ยเห็นไหมปลาตัวใหญ่ๆ
ปลาตัวใหญ่ๆเหรอ
เห็นมันกำลังจะปีนขึ้นแล้ว
มันปีนขึ้นแล้ว
อืมจะปีนขึ้น
มันปีนขึ้น
ปีนได้ไหม
ปีนได้
ปีนได้ไหมครับ
มันปีนได้
เดี๋ยวปีนปีนได้ไหมครับ
ครับ
ปีนได้ไหมครับ
ครับ ปลาสิ
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่สีอะไรมั่งนี่สีสีขาว
สีแดง
สีแดงโอ้เก่งมาก
สีส้ม
สีส้ม
สีแดง ตรงนั้นมีสีเขียว เป็นสีแดง
สี สีแดงสีส้ม
สีส้ม สีแดง
สีแดง
ตรงนั้นมีสีออก
โอ้
ตรงนั้นมันมีสีออก โอ้ ดูป้าที สีส้ม
สีส้ม
คือ มันมีเขา ปลาเหรอ
เจอปลา ปลาสีส้ม
คือปลาสี ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เลย
เอาไปเก็บเลย โอ้รถ ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่บอ
เนี่ยปลาตัวใหญ่
โอ้
นี่มันออกกันเยอะๆเลยนี่
ปลาตัวใหญ่โอ้ย
อืม
โอ้ย
สนุกไหม
มาเลย
สนุกไหมครับ
เออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ